บนป้ายหลุมศพของชาวตะวันตก นอกจากชื่อของผู้ที่จากไปแล้ว บางครั้งเราอาจจะเห็นมุกตลกของคนตาย หรือคำสั่งเสียที่เขาทิ้งไว้เพื่อเตือนใจคนที่มาอ่าน แต่โรซี่แกน เธอกลับพบบางอย่าง จนเธอต้องออกตามหามันอยู่เสมอ โรซี่แกน นักศึกษาบรรณารักษศาสตร์ มหาวิทยาลัยแมรี่แลนด์ เธอได้ไปฝึกงานที่ห้องเก็บเอกสารของสุสานประวัติศาสตร์ รัฐสภานำไปสู่การค้นพบป้ายสุสานในแบบที่เธอไม่เคยเจอ บนป้ายสุสานมันได้เขียนสูตรการทำคุกกี้แบบคุกกี้กด หรือคุกกี้กล่องแดงบ้านเรานั่นแหละครับ สูตรที่เธอเห็นไม่มีอะไรซับซ้อน มีแค่ส่วนผสม 6-7 อย่าง เมื่อเธอลองนำสูตรไปทำดู ปรากฏว่ามันมีรสชาติที่ดีเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เธอเริ่มสนใจค้นหาสูตรของกินบนป้ายตามสุสาน แล้วเธอก็เจอสูตรต่างๆอีกมากมายของผู้ตาย อย่างเช่น ช็อกโกแลตฟัด ถั่วม้วน ชีส dip สูตรเหล่านี้มันทำให้เธอได้ค้นพบอีกว่า นอกจากมันจะส่งผลความอร่อยให้กับคนที่มาพบเห็นแล้ว มันยังส่งต่อจิตวิญญาณของสูตรคนทำลงไปในนี้ด้วย มันเหมือนกับว่าคุณได้กินขนมของยายของคุณที่ทำให้คุณกิน ซึ่งคุณจะหารสชาติแบบนี้ได้ยากมาก ไม่ต่างกับสูตรพวกนี้ เมื่อเธอลองเอาไปให้ญาติของผู้เสียชีวิต ลองชิมดู พวกเขาพูดเหมือนกันหลายคนว่ามันเหมือนกับคนที่จากไป ได้มาทำให้พวกเขากินจริงๆ รสชาติมันเหมือนกับเขายังอยู่ทำให้เรากินเมื่อวานเลย โรซี่บอกว่าเหมือนเธอได้เจอโลกอีกใบไปเลย คุณจะคิดไม่ถึงหรอกว่าเมื่อเราจากไปแล้ว คนจะพูดถึงเราในรูปแบบไหน แต่เมื่อสูตรนี้มันทำให้พวกเขาคิดถึงเราในรูปแบบที่ดีๆ ทำไมเราถึงจะไม่อยากแบ่งปันมันกันล่ะ ชื่อเรื่องอาจจะดูน่ากลัวที่เกี่ยวกับสุสานหรือคนตายนะครับ แต่เรื่องราวภายในมันช่างดูอบอุ่นเหมือนกันนะ ถ้าดูกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ openworld เจอมาเล่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ชายที่หุ่นลีนที่สุดในโลก เฮลมุต สเตเบิล ชายชาวออสเตรียเป็นที่รู้จักกันในแวดวงนักเพาะกาย แต่ก่อนที่เขาจะมีรูปร่างเหมือนตัวการ์ตูนบากิแบบนี้ แรงบันดาลใจของเขาในวัยเด็ก คือการถูกรังแก เขาจึงเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่อายุ 12 ปี แล้วเขาก็หลงรักมัน เขาจึงเข้ายิมอย่างจริงจังตั้งแต่อายุ 16 สเตเบิลเป็นทั้งนักเพาะกายและนายแบบ ปัจจุบันเขามีอายุ 56 ปีแล้ว แต่ก็ยังรักษาระดับไขมันร่างกายให้อยู่ที่ 4% เสมอ เพื่อทำให้มัดกล้ามเนื้อของเขาชัดและลีนที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ดังนั้นสอนลูกหลานของคุณ อย่าไปรังแกใครตอนเด็ก โตมาเขาอาจมาเอาคืนจากที่เคยโดนหลายร้อยเท่า ไม่รู้ด้วยนะ ยายโจผู้น่ารัก โจดีมารี คุณยายผู้ล่วงลับในวัย 81 ปี เรื่องราวนี้ถูกเล่าโดยหลานสาวของเธอ โดยก่อนที่ยายจะจากไปจากอาการป่วยโรคมะเร็ง เธอสั่งทำของเพื่อแจกคนในงานที่มาไว้อาลัยให้เธอในงานศพ เธอเป็นคุณยายที่มีนิสัยน่ารัก เธอจึงคิดว่างานศพของเธออยากสร้างรอยยิ้มให้กับแขกที่มาร่วมงาน โดยของที่เธอสั่งทำนั้น หลานสาวแจกคนในงานคือกระดาน VG หรือคล้ายๆกับกระดานผีถ้วยแก้วในบ้านของเรา จากความโศกเศร้าภายในงาน เปลี่ยนเป็นน้ำตาเปื้อนรอยยิ้มที่ยายโจได้ทิ้งไว้ให้ พร้อมกับรูปของยาย แนบอยู่กับกระดาน VG ชูนิ้วกลางสองข้าง ท่าทางยียวน แล้วมีข้อความว่าติดต่อมาบ้างนะ แม้ตัวจะจากไป แต่เธอก็ยังทิ้งความทรงจำสุดท้ายของเธอในรูปแบบที่น่ารักของครอบครัวตลอดไป